สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอกลับมาแล้วครับ ทีมงาน พ่อบ้านใจกล้าครับ นะครับ หลังจากไป เอ่อ อยู่ภาคกลางนะครับ เป็นเดือนครับ กลับมาแล้วครับ อาเดิบของเรา ทีมงานนายเยออนทัวร์บอยวีเดีโอออนทัวร์แล้วก็เบียร์พรประภาครับ วันนี้ก็ ทำความสะอาดรถครับ มาถึงก็ พากันทำความสะอาดรถเพราะว่าจะมีงานครับ ไหนเดิบวะเดิบ นี่ครับรถสวย รถสวยเสียเบียร์ โอ้ห้องนอน แสง นี่ครับโฉมใหม่ครับ เสียบอยครับโฉมใหม่ มาแล้วครับ ของรถบัส ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ประตูรถแล้วครับ แล้วก็ไปทำสีมาใหม่สาดสีมาใหม่ ตอนนี้ก็เป็นสแกนเนียนายบอยแล้วครับ ศักดิ์ศรีชื่นมะเริง ไปอยู่ภาคกลางมาเป็นเดือนนะครับนี่ สองสามคันนี่ ครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับสี ทิพย์กัลยาณี บัตทารัตน์โอ้ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย วันนั้นเหมือนเห็นทำคอนโซลหน้าใหม่ด้วยนะนี่ ชุดนี้หรือเปล่า อ๋อแปลงตอนนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูฝั่งรถ นี่ครับ เปลี่ยนมาแล้วครับ กระจกมองหลัง กระจกมองข้าง เป็นงวงช้างแล้วครับ อ๋อนี่ข้างในจะทำตรงนี้ใหม่ เฮ้
ตกใจหมด ตกใจหมด
มาจากไหนครับ
มาจาก ทุ่งนา
นี่ครับไอ้นี่เจ้าของรถคันนายเยครับนี่เจ้าของรถ ขี้ดื้อ ดื้อไหม
ทำทำมาใหม่มองไม่เห็น
ไหน ไหนป้าบอยทำตรงไหนมาใหม่
ไม่เจอ
ป้าบอยทำตรงไหนมาใหม่ นี่เหรอ
ที่จริงหน้าจอเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เหรออ๋อ
แล้วที่จริงตรงนี้มันเป็นแบบ ตรงนี้แล้ว แล้วตรงนี้กับ ที่อันนี้ ก็
อยู่ติดกัน
อยู่ตรงนี้
อ๋อมันวางข้างบนเนี่ยเนาะ
ใช่
เออ
แล้วหน้าจอวันนี้มันก็อยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อพ่อจำไม่ได้อ่ะเอฟจำได้ด้วยนะ
จำได้
อันนี้หน้าจอนี่นะ
ติดมีวาลมด้วย
แต่ก่อนแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หน้าจอเนี่ย
ใช่ ตรงนี้มันก็เป็นที่ไอ้นั่นเปิดแอร์
อืม
ตรงนี้มันก็เปลี่ยนมาตรงเป็นตรงนี้
อืม กระชับกระชับพื้นที่ใหม่ นี่เป็นที่วางของไปเลย
ตรงนี้เป็นเหมือนเดิม
มาแล้วครับตอนนี้มันก็จะมาอาละวาดโซนอีสานต่อครับอยู่ภาคกลางมาเป็น
ตรงนั้นเป็นเหมือน
เอ่อเดือนครับโอ้ตอนนี้ก็เสียเบียร์ครับ เดี๋ยวก็ได้ข่าวว่า ไปจัดมาใหม่เหมือนกันครับนี่ไปฟิตมาใหม่ ฟิตมาใหม่ ครับมีงานก็เอ่อติดต่อมาได้ครับสามารถติดต่อมาได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด ห้า สอง สองครับ ลองโทรสอบถามได้ครับวิ่งงาน ดูดู เจ้าของรถครับ เจ้าของรถเช็ดรถเองครับ ดีเลยครับ อันนี้น่าจะมีงาน พรุ่งนี้หรือเปล่า เอ้ยน้องสาว
นิ่งกระจานชาลีนั่งทายไปไหน
โอ้
ชาลี
โอ้
ชาลี
โอ้ ไหนเดิบครับเดิบ มาสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
อะไรพี่
สัมภาษณ์หน่อยนี่ไปอยู่ภาคกลางมา
อยู่ภาคกลางก่อนนะ
บอกบ่นคิดถึงบ้านเลยครับนี่ได้กลับบ้านนะ คิดถึงใครไม่รู้
เอาใครสตาร์ทรถ
ซีเย วิ่งงาน
อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่
จะทำภายใน
ไหนเขาทำอะไรบ้าง ฮะใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็เก็บสีทั้งคัน
เอ็มรู้ว่าแต่โป๊บอยทำทำเลขเจ็ดเหมือนเรา
ทำกระจกแล้วก็นี่ โซฟาใหม่ทั้งลำ
เออว่ะลืมดูว่ะ
นี่แต่โซฟาเลย
จริงอ่ะ พ่อใหม่อ่ะ
เดี๋ยวต้องเดินไปดูฝั่งนู้น แล้วของเราอ่ะ
ของผม ไม่ได้ทำอะไร
ครับ ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
โอ้ซีเบียเขาน่ะทำหลายอย่างเลย
ผมก็ยังจะแตะแตะไอ้
เจเบียเขาทำอะไร
มาดูเครื่องแล้ว เครื่องจะมีน็อตแบบนี้สีเหลือง
เหรอ อันนี้เครื่อง F หรือเครื่องใคร
ไม่เครื่องเอฟอ่ะหมายถึงว่ามีน็อตสีเหลือง
เหรอ
ใช่
อ๋อเราไปดูของพ่อบอย
สีเหลือง
มาดูครับ คนคนรีวิวครับ
เครื่องเก่า นี่ฮะ
โอ้โห โคตรหล่อเลยของนี้
สโล
สุดหล่อ เอาออกหมดเลยนี่เบาะเนี่ย
สโล
เอาเบาะออกหมดเลยเนาะ โอ้ยทำเป็น โอ้ทำไมโอ้ทำไมเขาอันนี้เขา
ถอดถอดเบาะหมดเลย
อันนี้เขาน่าจะไว้ของใช่ไหมของ
ใช่ตรงนี้น่าจะ
ตรงนี้ ไว้ถังน้ำแข็ง
ใช่
เออ เปิดน้ำแข็งปุ๊บ
เป็นน้ำแข็งเลย
ตัวนี้ อันนี้เป็นประตูฉุกเฉินนะครับ
อันนี้ครับ
ชั้นล่าง
ถังแก๊สมีแล้วนะครับไม่ต้องกลัวรถไฟไหม้ครับ
ถังถังดับเพลิง ถังดับเพลิง
เฮ้ยถังแก๊ส
ไม่ใช่เรียกถังแก๊ส ถังดับเพลิง
พูดผิด
พูดผิดเหรอ
ถ้าเกิดตรงนี้
ไหนไปดูดิ ประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหน รู้จักยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ มาดูครับ
เราจะกระโดดตู้ฉุกเฉินให้ดูนะ
ไม่ต้องกระโดด ประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหน รู้ยัง ตรงนี้เออนึกว่าไม่รู้นะครับ
ตรงนี้ครับ
เอฟ นี่คือประตูฉุกเฉิน
ถ้ามันมีถ้าของนายเย็นนะมันก็จะมีที่ดันขึ้นถ้าดันลงแบบนี้ไม่ไม่กลัวประตูเปิดนะมันเปิดไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยครับอันนี้ค้อนทุบกระจก
อ่า
เอฟเคยเอาทุบกระจกบ้าน
เหรอ <laughs> ดูปลั๊กเสียบโทรศัพท์ครับนี่ เป็นแบบนี้แล้วครับ
ครับถ้า
ของของ
ถ้าแตกไม่ต้อง
ของ ของเอฟมีไหม มันจะเป็นยังเป็นมี
ต้องใส่ มันต้อง แตกกระจกแบบนี้ทุบแตกกระจกแบบนี้เพราะมันมีนั่นไง
เหรอ
ถ้าถ้าแตกปุ๊บมัน ไม่ต้องบาดหรอกไม่ต้องกลัวบาดมันแตกปุ๊บมันก็จะเป็นเม็ดข้าวโพด
อืม
จะเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดอะ เม็ดแข็งๆ
ครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ทำภายในหน่อย